สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เรายังอยู่ในแปลงชมพู่เนาะพามาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์
นั่นนะมั้ย
นี่ชมพู่เพชรสามพรานนะเนาะเดี๋ยวพาไปดูที่ต้นแล้วก็ชิมให้ดูด้วย แล้วก็มีแนะนำกิ่งพันธุ์เนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจอยากนำไปปลูกเนาะชมพู่ผมว่า เป็นผลไม้ที่น่าทานอีกอย่างหนึ่งลูกก็สวยรสชาติก็ดี เด็กๆชอบด้วยปลูกไว้ที่บ้านต้นสองต้นเนี่ยไว้กินแบบตามฤดูกาลเนาะไม่ต้องไปเร่งใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ย
ขึ้นปะ โอ้ ขึ้นมาดิ
ผมว่าได้กินนะแค่ลำบากตอนห่อนิดนึงเพราะว่า
เอาต้นนี้ดีกว่า
ดูดิดูพันธุ์เขาดิลูกมันดก โอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร โอเคเดี๋ยวตามมาดูกันครับ
ขอแกะก่อน
อันนี้เพชรสามพรานเหรอแต่สวยอ่ะ
เพชรสัมพาน อันนี้จะหวานนะ
เด็ดได้ไหมอ่ะ
เห็นปะมันจะเป็นตำหนิง่ายแต่หวาน
เห็น
เดี๋ยวอุ้ยแกะให้ถ่ายรูปก่อนไง
สี มันผสมกันระหว่างเขียวกับแดง
อุ้ยแต่เขียวเขาก็สวยนะส่วนเนี้ยเขาหวานอยู่ มันแก่จัด
แต่เนี้ยเหมือนมันเพิ่งติดชุดใหม่ใช่ไหม
ชุดใหม่นี่ก็ไอ้ตุมๆเนี่ย
เห็นดอก
ไหนไปไหนวะตาลไอ้ตุมๆเนี่ยกี่เดือนถึงเก็บได้สมมุติตั้งแต่ออกกับประมาณกี่เดือน โอเค
ตั้งแต่เป็นดอกเลยครับ
เอาเจ้าของก็มาด้วยฝั่ง
โอ้โห แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนทรงเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนอันนี้มันติดมากับกิ่งอยู่ต้นหนึ่ง
อ๋อ
ที่กิ่งเอามาปลูกเป็นเบอร์รองมันก็ผสม
โหแต่สีสวยอะ
ก็คือถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะตัดก่อนถ้าเก็บพิมพ์ก็กินช่อนี้จะหวาน
เพชรสามพรานคือพันธุ์ดั้งเดิมของที่นี่เลยปะ
พันเกิดก่อนไอ้พวกทับทิมจันทร์อีก
แต่ลูกคนละทรงอ่ะลูกนี้มันป้อมๆอ่ะ
เดี๋ยวดูนะ
ขอชิมได้ไหมอ่ะ
ชิมได้
เด็ดเลยนะ
เจ้าของพวกชิมได้
ชิมหมดต้นเลยได้ <laughs> เว้ย
เว้ย <laughs> มันเสียแล้วไอ้เพชรสัมพันธ์เนี่ย
ไม่ได้กินทั้งนั้นอ่ะ
ฮะ
ร่วงไปแล้วอ่ะ
อันนี้กิน
เสียดายนี่ฮะอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน
ก็ให้เลยก็
นี่อันนี้เพชรสามพราน อันนี้มันจะเป็นรู
ใช่เนื้อไม่ตัน
กรอบ
ทับทิมจันทร์มันจะตัน
เขาเรียกไงถ้าเป็นเหมือนฝรั่งก็ ไอเนี่ยหงเผาสือ
ใช่
คือมันจะมีความกรอบกว่า
แต่อันนี้คนสำหรับอายุเยอะๆหน่อยๆอ่ะฟันไม่ค่อยดีอ่ะจริงๆใช้มือบิได้
อ๋อ เนี่ย นะ
แต่ถ้าทับทิมจันทร์ต้องใช้มีด
เนี่ยมือหักเลย
มันจะนิ่มๆไม่กรอบเหมือนทับทิมจันทร์
แต่ผมฟันไม่ค่อยดีเลยชอบนะ <laughs> ฟันหักหมดแล้ว โหที่นี่คือมีหลายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
ก็ปลูกผสมผสานกันหลายๆอย่าง
เพชรสามพรานนี่คือเป็นเหมือนประจำถิ่นที่นี่เลยปะ
ใช่ค่ะก็คืออำเภอสามพรานก็เลยตั้งชื่อ เพชรสามพราน
มีมานานประมาณกี่ปีแล้วครับ
โอ้โหหลายปีนะ เกิดมาก็เห็นมาแล้วอะ
30-40 ปีจะเอาอร่อยมากอะ นุ่มเลย มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายใช่ไหมครับ
มีค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ขายอยู่50 บาทหน้าร้าน
หน้าแปลงขาย50 บาทเนาะสำหรับเพชรสามพรานเนาะใครต้องการกิ่งพันธุ์ก็ โทรมาที่อุ้ยพันไม้เนาะเบอร์โทรก็ 0810051783 มาเนาะ ชมพู่ผมว่าก็เป็นพืชที่น่าสนใจเนาะถ้าใครปลูกฝรั่งได้อะชมพู่ก็ปลูกได้ผมว่า
ใช่แต่ชมพู่อ่ะส่วนมากถ้าเราไม่ได้บังคับก็คือปีละหนึ่งครั้งเขาจะออกเองโดยธรรมชาติ
แล้วถ้าบังคับนี่บังคับยังไง
ก็เขาก็มียาราดเหมือนกัน
อ๋อเหมือนลำไยอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าออกธรรมชาติเนี่ยเขาก็ออกปีละครั้งจริงแต่มันก็ทยอยได้เรื่อยๆนะเห็นปะรุ่นนี้เก็บได้รุ่นดอกนี่ก็
อ้าว เนี่ย
อีกประมาณ20 วันให้ไอ้นี่มันร่วงหมด
ให้ดอกมันร่วงนะ
ร่วงหมดเอาถึงห่อ
อ๋อเนี่ยนะ
ร่วงหมดเป็นรูปทรงหน่อยอันนี้ก็คือยังห่อไม่ได้นะต้องให้มันเป็นลูกให้ใหญ่กว่านี้ไม่งั้นห่อแล้วมันร่วง
ให้เป็นตุ่มๆแล้ว โอเคครับใครสนใจกิ่งพันธุ์นะเนาะก็อุ้ยพันไม้เบอร์โทรก็ 0810051783 เนาะ ราคาหน้าแปลงอยู่50 บาทนะเนาะส่วนออนไลน์ลองโทรสอบถามเข้ามาอีกทีเนาะ เราคิด ต่อกล่องเนาะราคาค่าส่งต่อกล่องก็150 บาท เก็บเงินปลายทางคิดเพิ่มอีก30 บาทนะเนาะ โอเคผมว่าเป็นอีกพันหนึ่งที่น่าสนใจเลย หวานนุ่ม กรอบตุย หวานมากอะลงเรือไม่มีน้ำคอแห้ง โอเคครับ ใครสนใจกิ่งพันธุ์เนาะก็ เคี้ยวอีกแล้ว ลองดูครับปลูกฝรั่งได้ชมพู่ก็ปลูกได้ห่อเหมือนกัน แต่แค่ จริงๆมันก็เลือกลูกห่อเหมือนฝรั่งเหมือนกันแหละเพราะว่ามันติดทีมันติดดกมาก
ใช่ ต้องห่อให้น้อยๆนะถ้าห่อเยอะก็กิ่งหัก
เนี่ย ห่อเยอะต้องค้ำกิ่งอีกแล้วไม่ก็ ลูกเด็กด้วย โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูชมพู่เพชรสามพรานกัน
ไปต้นอื่นต้นนี้ลูกไม่ใหญ่ ไปเรื่อย
ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็อย่างที่บอกเนาะร้านอุ้ยพันไม้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ๆใหญ่